ร้านนี้แหละครับที่ผมเคยเล่าให้คุณแพมฟัง
ร้านนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เมื่อก่อนชีวิตของผมลำบากมากเงินติดตัวก็ไม่เหลือเลยสักบาท ก็ได้เจ๊เจ้าของร้านนี้แหละครับที่เขาช่วยไว้ เจ๊ครับ ผมขอข้าวกินหน่อยได้ไหมครับผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว ของเหลือจากลูกค้าก็ได้ครับ ถือว่าทำบุญทำทานนะครับเจ๊
ไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลย เดี๋ยวเจทำให้นะ
ขอบคุณนะครับเจ๊ ขอบคุณครับ
พี่กิ๊ก ช่วงนี้ลูกค้าร้านเราก็ไม่มี ค่าเช่าที่ก็ยังจะไม่พอจ่ายเลย นี่พี่ยังจะใจดีให้ข้าวเขาฟรีอีกเหรอ
เอานะหยง คนเขาลำบากมาขอความช่วยเหลือ อย่างน้อยเราก็มีกินมากกว่าเขา แต่ดูเขาสิ เขาหิวจะแย่อยู่แล้ว
เขาไม่มีกินแล้วมันเกี่ยวกับเราตรงไหน
จริงอยู่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา แต่การที่คนเรามาเจอกันได้ มันต้องมีบุญมีกรรมร่วมกันมา ถือซะว่าทำบุญทำทานช่วยเหลือคนที่เขาลำบากมากกว่าเราเถอะนะหยง
เมื่อไหร่พี่จะเลิกทำตัวเป็นแม่พระสักที
ระวังร้อนนะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ เจให้น้องเก็บไว้นะ
ขอบคุณมากๆนะครับเจ๊ นี่ก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วผมไม่รู้ว่าเจ๊เจ้าของร้านจะจำผมได้หรือเปล่า
นี่ก็เที่ยงพอดีค่ะ งั้นเราเข้าไปอุดหนุนเจ๊กันดีกว่า
มันจะดีเหรอครับคุณแพม ผมว่าร้านนี้คงไม่เหมาะกับคุณแพมหรอกนะครับ
ไม่เหมาะยังไงคะ ฉันว่าร้านนี้ละค่ะเหมาะสมที่สุดแล้ว ร้านนี้รสชาติต้องไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
รสชาติอะไรเหรอครับ
ก็รสชาติแห่งบุญคุณไงคะ
คุณครับ ผมเอาก๋วยเตี๋ยวสองชามนะครับ
ได้ค่ะ
บรรยากาศร้านนี้ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ
ได้แล้วค่ะ
คุณครับ เจ๊เจ้าของร้านเขาไปไหนแล้วครับ
พี่สาวฉันป่วยนะคะ ตอนนี้พักรักษาตัวที่บ้านได้สองปีแล้ว
แล้วเขาเป็นอะไรครับ
เมื่อสองปีที่แล้ว พี่เขาหน้ามืดแล้วก็ล้มลงนะคะ ฉันพาเขาไปรักษาแล้ว แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย จนตอนนี้เงินที่ใช้รักษาแทบจะไม่เหลือแล้วค่ะ
คุณครับ ผมขอไปเยี่ยมเจ๊เขาได้ไหมครับ
นี่คุณรู้จักพี่สาวฉันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิครับ เมื่อหลายปีก่อนเจ๊เขาได้ให้ก๋วยเตี๋ยวผมกินฟรี แถมยังให้เงินติดตัวผมอีก แล้วเจ๊เขาก็ยังสอนผมอีกว่า
น้องจำคำเจไว้นะ คนเราต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเอง ขยัน อดทน และรู้จักแบ่งปันต่อผู้อื่น ถ้าน้องทำทั้งหมดนี้ได้ น้องจะมีกินมีใช้ตลอดไป อายุน้องก็ยังน้อยๆ สู้ๆล่ะ เจเชื่อว่าสักวันหนึ่งน้องจะทำได้
ขอบคุณนะครับเจ๊
อ๋อ คุณนั่นเอง โทษทีนะคะ ฉันจำคุณแทบไม่ได้เลย
ผมยังจำคำสอนของเจ๊ได้ขึ้นใจ ว่าคนเราต้องรู้จักเปลี่ยนแปลง ต้องขยันอดทน และรู้จักแบ่งปันผู้อื่น ในบัตรนี้คือเงินเก็บของผมทั้งหมด สองหมื่น บาท ผมคิดว่ามันอาจจะช่วยเจ๊ได้ไม่มากก็น้อย คุณรับไว้นะครับ
เงินเยอะขนาดนี้ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ให้ผมได้ตอบแทนบุญคุณเจ๊เถอะนะครับ ถ้าวันนั้นเจ๊เขาไม่ช่วยผมไว้ ผมแย่แน่เลยครับ คุณสบายใจเถอะนะครับ ผมอยากจะกลับมาตอบแทนบุญคุณเจ๊อยู่แล้ว
คุณรับไว้เถอะค่ะ นี่เป็นน้ำใจของคุณเติ้ลที่อยากช่วยเหลือพี่สาวของคุณ เติ้ล นายทำถูกแล้วนะ เกิดเป็นคนต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณคน งั้นเอาอย่างนี้ค่ะ ค่ารักษาพี่สาวของคุณ บริษัทของฉันจะเป็นคนออกให้เองค่ะ
เจ้านายครับ ผมต้องขอบคุณแทนเจ๊เจ้าของร้านด้วยนะครับ คุณรับไว้เถอะนะครับ
ขอบคุณพวกคุณมากเลยนะคะ ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆของพี่สาวฉันในวันนั้น จะทำให้ได้รับผลตอบแทนมากมายขนาดนี้
การช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้แบ่งว่ามากหรือน้อย แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเป็นการช่วยเหลือที่เราทำด้วยใจมากกว่าค่ะ คนทำดีย่อมได้รับสิ่งดีๆตอบแทนเสมอ